ขอต้อนรับกลับมาสู่ช่อง YouTube Auto Smartphone ของเราอีกครั้งวันนี้ผมมาจะพาทุกคนไปพบกับสมาร์ทโฟนระดับเรือธงที่หลายคนกำลังพูดถึงและเฝ้ารอการกลับมาของแบรนด์ในตำนานอย่างโนเกียกับรุ่นใหม่ล่าสุด Nokia เก้า Ultra สองพันยี่สิบหก ที่เรียกได้ว่ากลับมาพร้อมความยิ่งใหญ่ทั้งดีไซน์สุดล้ำ เทคโนโลยีกล้องที่เหนือชั้นและประสิทธิภาพที่ตอบโจทย์ทั้งการทำงานและความบันเทิงอย่างเต็มรูปแบบ Nokia เก้า Ultra ปี สองพันยี่สิบหก มาพร้อมกับการออกแบบที่โดดเด่นด้วยบอดี้ที่บางเฉียบ ขอบเครื่องโค้งมนพรีเมียมระดับเรือธงวัสดุทำจากอลูมิเนียมผสานกระจก Gorilla Glass Victus สาม ที่ให้ทั้งความหรูหราและความทนทาน หน้าจอเป็น AMOLED ขนาด หกจุดเก้า นิ้วความละเอียด สี่ เค Ultra Vision หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ ที่ทำให้ภาพคมชัดสีสันสดใสลื่นไหล และรองรับ เอช ดี อาร์ สิบ บวกเหมาะกับทั้งการดูหนังเล่นเกมและใช้งานทั่วไป ไฮไลท์ที่น่าจับตามองที่สุดของ Nokia เก้า Ultra ก็คือระบบกล้อง PureView ใหม่ล่าสุดที่อัปเกรดออย่างก้าวกระโดดกล้องหลังจัดเต็ม สี่ ตัวความละเอียดสูงสุด สองร้อย เอ็ม พี พร้อมเทคโนโลยี เอ ไอ Imaging Pro ที่ช่วยให้ภาพถ่ายออกมาคมชัดแม้ในสภาพแสงน้อย นอกจากนี้ยังมีกล้อง Ultra Wide หกสิบ เอ็ม พี และกล้อง telephoto ที่ซูม optical ได้ สิบ เอ็กซ์ แบบไม่เสียรายละเอียดพร้อมกันสั่นขั้นสูง โอ ไอ เอส บวก อี ไอ เอส ที่ตอบโจทย์ทั้งสายถ่ายรูปและสายทำคอนเทนต์วิดีโอ ส่วนกล้องหน้ามีความละเอียด หกสิบ เอ็ม พี Ultra Clear Selfie รองรับการถ่ายวิดีโอ แปด เค และฟีเจอร์ Vlog Mode ที่ช่วยให้การทำคลิปเป็นเรื่องง่าย เรื่องพลังการประมวลผล Nokia เก้า Ultra ใช้ชิป Snapdragon แปด Gen ห้า Ultra รุ่นใหม่ล่าสุดที่รองรับ หก จี อย่างเต็มรูปแบบทำงานคู่กับแรมสูงสุด ยี่สิบสี่ กิกะไบต์ และหน่วยความจำภายใน หนึ่ง เทราไบต์ที่เร็วแรงด้วยเทคโนโลยี ยู เอฟ เอส ห้าจุดศูนย์ ทำให้การเล่นเกมระดับ Triple A หรือการตัดต่อวิดีโอ แปด เค เป็นเรื่องง่ายไม่มีสะดุด อีกหนึ่งจุดเด่นคือแบตเตอรี่ขนาด หกพันห้าร้อย มิลลิแอมป์ชั่วโมงที่รองรับการชาร์จไว หนึ่งร้อยแปดสิบ ดับเบิลยู Super Charge และการชาร์จไร้สาย แปดสิบ ดับเบิลยู รวมถึงระบบ Reverse Wireless Charging ที่สามารถแชร์พลังงานให้กับอุปกรณ์อื่นได้โนเกียเคลมว่าสามารถใช้งานได้ยาวนานถึง สอง วันเต็มต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้งเรียกได้ว่าถูกใจทั้งคนทำงานและสายท่องเที่ยว ในด้านซอฟต์แวร์ Nokia เก้า Ultra มาพร้อมกับ Pure Android สิบห้า Ultra Edition ที่มีความลื่นไหลและปลอดภัยรองรับการอัปเดตซอฟต์แวร์ยาวนานถึง เจ็ด ปีพร้อมฟีเจอร์ใหม่ๆ อย่าง เอ ไอ Personal Assistant ที่ฉลาดและใช้งานง่ายขึ้นไม่ว่าจะเป็นการช่วยแปลภาษาแบบเรียลไทม์ การจัดการงานอัตโนมัติ หรือการช่วยวางแผนชีวิตประจำวัน สำหรับราคานั้นโนเกียวาง Nokia เก้า Ultra ไว้อย่างน่าสนใจโดยคาดว่าจะเปิดตัวในราคาเริ่มต้นประมาณ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ซึ่งถือว่าคุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับสเปคที่ให้มา และแน่นอนว่าโนเกียยังการันตีด้วยการรับประกัน สาม ปีเต็มที่ครอบคลุมทั้งฮาร์ดแวร์และซอฟต์แวร์ สรุปแล้ว Nokia เก้า Ultra สองพันยี่สิบหก ถือว่าเป็นการกลับมาที่สมศักดิ์ศรีของโนเกียจริงๆ ทั้งดีไซน์พรีเมียมกล้องสุดล้ำชิปประมวลผลที่ทรงพลังแบตเตอรี่ที่อึดทนและซอฟต์แวร์ที่สะอาดลื่นไหลเหมาะสำหรับทั้งคนที่รักการถ่ายภาพ สายเกมเมอร์ไปจนถึงคนทำงานระดับโปรใครที่เป็นแฟนโนเกียหรือกำลังมองหาสมาร์ทโฟนเรือธงที่ครบเครื่อง ปีนี้ Nokia เก้า Ultra คือคำตอบที่คุณไม่ควรพลาดอย่างแน่นอน